นี่คือเขาเรียกว่าแท็งก์ยักษ์นะฮะ ขนาด โครงสร้างก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เมตร 6 เมตรมั้ง
6 เมตร
6 เมตร แล้วก็ความสูง
ลึก
3 เมตร
3 เมตร
ฝังในดินไป 2 เมตรนะคะ
6 คูณ 3
สามารถเก็บน้ำได้ 84 คิว 84,000 ลิตร
โครงสร้างด้านในนี้มันจะเป็นไม้ไผ่นะครับผมไม้ไผ่สาน นะครับ จะทำเป็นไม้ไผ่สาน2ชั้น แล้วก็เอา ปูน ผสมปูนเทไว้ตรงกลางนะครับ คือตัวนี้มันจะมีแต่ไม้ไผ่เป็นองค์ประกอบกับปูนนะครับ เราจะไม่มีเนื้อเหล็ก
ทำไมถึงใช้เป็นไม้ไผ่
เพราะว่าไม้ไผ่นี้เราชาวบ้านหรือว่า คนแถวข้างบนดอยก็จะหาได้ง่าย คือเราจะใช้วัตถุที่เป็น อยู่ใกล้ตัวที่สุดเนาะเอามาให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แล้วก็จากนี้ครับ เวียนลงไปคลองไส้ไก่ตะพักรอบๆโคกนี้หรือก็บางส่วนแล้วก็วิ่งไปที่นา แล้วแต่เราทำเป็นวาล์วปิดเปิดน้ำเอาไว้ แล้วก็เข้าไปในตัวสวนที่ปลูกผักปลูกผลไม้นี่ด้วย นะอันนี้ ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ เราไปอบรมที่พึ่งตนมานะครับก็เรียนเรื่องการทำโคกออกแบบพื้นที่มีโคกมีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราก็ลองออกแบบมาดูเรามีพื้นที่อย่างเงี้ยเราก็ทำให้เห็นว่า เนี่ยมันขุดบ่อขึ้นมาขุดดินขึ้นมาทำบ่อที่กักเก็บน้ำได้แล้วดินเอาไปทำอะไรก็ทำเป็นเหมือนตัวอย่างให้ดูใช่ไหมมีโคกแล้วก็มีป่า5ระดับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นนาสุดท้ายตรงนู้นเป็นนาแล้วก็มีเลี้ยงสัตว์ คืออยากให้เห็นเป็นภาพรวมแต่ว่าอาจจะไม่คนทำเนี่ยไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้แต่แค่เห็นว่ามันจริงๆทำแบบนี้มันทำได้